สุญญตาแห่งตัวตน อิสรภาพที่ค้นพบในความไม่เป็นใคร ในมิติอันลึกล้ำของความเป็นจริง มีสภาวะหนึ่งที่เราไม่ได้เป็นใคร และไม่ได้มีอะไรเลย ประโยคนี้อาจฟังดูเหมือนความล้มเหลวในมุมมองของอัตตาที่มุ่งมั่นจะเป็นใครบางคนอยู่เสมอ ทว่าในภูมิปัญญาโบราณนี่คือประตูสู่อิสรภาพสูงสุด คือการตระหนักรู้ถึงความจริงอันเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ ความจริงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในคำสอนทางจิตวิญญาณ แต่ยังเป็นเสียงสะท้อนที่ดังก้องสอดคล้องกัน ในศาสตร์แห่งการสำรวจจิตใจและจักรวาล โซ่ตรวนแห่งตัวตนและเสียงสะท้อนในภูมิปัญญาตะวันออก แก่นแท้ของความทุกข์ที่มนุษย์เผชิญคือการยึดมั่นในตัวตนที่เราปรุงแต่งขึ้น เราถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวนนานาประการ ไม่ว่าจะเป็นโซ่แห่งความเกลียดชัง ความกลัว หรือแม้กระทั่งความเชื่อและแนวคิดที่ดีงาม ซึ่งเปรียบได้กับโซ่ทอง ที่แม้จะดูสวยงาม แต่ก็ยังคงผูกมัดเราไว้อย่างเท่าเทียมกัน ในทัศนะของพุทธศาสนา สภาวะไม่เป็นใครและไม่มีอะไรเลย คือการแสดงออกถึงหลักธรรมแห่งอนัตตาและสุญญตา ตัวตนที่เรายึดถือเป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวขององค์ประกอบต่างๆ เป็นเพียงหน้ากากที่เราสวมใส่เพื่อแสดงบทบาทในโลกนี้ การเดินทางทางจิตวิญญาณจึงเป็นการเดินทางเพื่อกลับไปสัมผัสใบหน้าดั้งเดิม หรือสภาวะแห่งจิตบริสุทธิ์เดิมแท้ ที่ดำรงอยู่ก่อนที่เรื่องราวและคำจำกัดความทั้งหลายจะถูกสร้างขึ้น หน้ากากของจิตใจ มุมมองทางจิตวิทยา แนวคิดเรื่องการสวมบทบาทนี้ สอดคล้องอย่างน่าทึ่งกับทฤษฎี persona ของคาร์ล ยุง ในทางจิตวิทยาเชิงลึก persona คือหน้ากากทางสังคม ที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การมีหน้ากาก แต่อยู่ที่เราหลงลืมและเชื่อว่าหน้ากากนั้นคือทั้งหมดของตัวเรา การดิ้นรนอันไม่รู้จบสิ้นจึงเกิดขึ้น ราวกับมหาสมุทรที่ลืมไปว่าตนคือผืนน้ำอันกว้างใหญ่ และเชื่อว่าตนเป็นเพียงน้ำหยดเล็กๆ ที่แยกขาดออกจากกัน การภาวนาและการปฏิบัติทางจิต คือกระบวนการละวางความยึดมั่นในหน้ากาก เพื่อกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้ อันเป็นแก่นกลางที่สมบูรณ์และไร้ขอบเขต อุปมานิทานจากจักรวาลควอนตัมนี้เป็นเพียงการอุปมาเชิงแนวคิดเพื่อสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่การกล่าวอ้างว่าทั้งสองสิ่งคือสิ่งเดียวกันตามหลักวิทยาศาสตร์ สภาวะไม่เป็นใครที่ไร้รูปและไม่มีขอบเขตนั้น อาจเปรียบได้กับฟังก์ชันคลื่นของควอนตัมในฟิสิกส์ ก่อนการสังเกตการสรรพสิ่งดำรงอยู่ในฐานะคลื่นแห่งความเป็นไปได้ ที่แผ่กระจายไปอย่างไร้ขีดจำกัด แต่ทันทีที่ผู้สังเกตการหรืออัตตาเข้าไปจับจ้องและให้คำจำกัดความ คลื่นแห่งศักยภาพอันไร้ที่สิ้นสุดนั้น จะยุบตัวลง กลายมาเป็นอนุภาคที่มีตัวตนจำเพาะ และถูกจำกัดอยู่ณจุดใดจุดหนึ่ง กระบวนการที่เรากลายเป็นใครบางคนจากเวลาเดิมแท้อันบริสุทธิ์ ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือการที่จิตได้จำกัดตนเองลงจากสภาวะที่เป็นได้ทุกสิ่ง มาสู่การเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ อิสรภาพบนเวทีแห่งชีวิต การเข้าถึงสภาวะไม่เป็นใครไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นไปไม่ได้ เราทุกคนเคยสัมผัสประสบการณ์นั้นโดยไม่รู้ตัว ดังที่ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างอันทรงพลังผ่านภาพของทารกแรกเกิด เมื่อเราจ้องมองความใสเสาะบริสุทธิ์ของทารก จิตที่เต็มไปด้วยเรื่องราว การตัดสินและบทบาทต่างๆของเราจะสงบลงชั่วขณะ เราลืมว่าเราเป็นใคร ลืมศัตรู ลืมปัญหา ในวินาทีนั้นเรากำลังประสบกับซาโตริ หรือการตื่นรู้ฉับพลันถึงสภาวะดั้งเดิมที่ปราศจากคำจำกัดความ เป้าหมายจึงไม่ใช่การหลีกหนีหรือทำลายบทบาทที่เราได้รับ แต่คือการแสดงบทบาทเหล่านั้นด้วยหัวใจที่ตื่นรู้และเป็นอิสระ เรายังคงเป็นพ่อ แม่ ครู หรือนักเรียน แต่เราทำหน้าที่นั้นด้วยความเมตตาและปิติยินดี โดยตระหนักอยู่เสมอว่าแก่นแท้ภายในของเรานั้นกว้างใหญ่กว่าบทบาทเหล่านั้นมากนัก นี่คือการเป็นนักแสดงผู้ตื่นรู้บนเวทีแห่งชีวิต ที่สามารถร่ายรำไปกับการเกิดที่น่าอัศจรรย์นี้ได้อย่างสง่างาม โดยไม่ถูกพันธนาการไว้กับบทละคร ที่สุดแล้ว การเดินทางสู่การไม่เป็นใคร จึงไม่ใช่การสูญสลาย แต่คือการแผ่ขยายตัวตนออกสู่ความไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการค้นพบว่าในความว่างเปล่าแห่งการไม่มีอะไรเลยนั้น คือที่สถิตของทุกๆสิ่งทุกอย่าง นี่คือเวทมนต์ที่แท้จริงแห่งการตระหนักรู้ ที่เปลี่ยนคุกแห่งอัตตาให้เป็นพื้นที่แห่งอิสรภาพอันไพศาล
ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ในชั่วพริบตา ในมิติแห่งชีวิตอันเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ การตื่นรู้ของพุทธะนับเป็นปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่การเดินทางที่ยาวนานสู่จุดหมายอันไกลโพ้น แต่คือการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เปรียบดังการพลิกเหรียญที่ไม่ต้องอาศัยกระบวนการคิดหรือความพยายามใด ๆ จิตสำนึกของเรานั้นดำรงอยู่เพียงสองสถานะ คือ ตื่นหรือไม่ตื่น ดุจเดียวกับเหรียญที่มีเพียงสองด้าน ไม่มีสภาวะที่สามคั่นกลาง เราเพียงแค่พลิกจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ความจริงทั้งหมดก็แปรเปลี่ยนไป สองด้านของสภาวะจิต ด้านหนึ่งคือจิตที่ไม่ตื่นรู้ หรือจิตที่ถูกปรุงแต่งด้วยเงื่อนไข สภาวะนี้มิได้น่ากลัวหรือเต็มไปด้วยความทุกข์เสมอไป บางครั้งมันก็ชุ่มฉ่ำและเปี่ยมสุข ดังเช่นการตกหลุมรักที่ทำให้โลกทั้งใบดูเหมือนต้องมน ทว่าความสุขนี้เป็นเพียงความบันเทิงชั่วคราวที่เกิดขึ้นในจิตที่หลับไหล และมักจะจบลงด้วยความผิดหวัง อีกด้านหนึ่งคือจิตตื่นรู้ของพุทธะ ซึ่งเป็นโลกที่ปราศจากข้อจำกัดทั้งปวง เป็นมิติที่เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความเบิกบาน และปัญญาญาณอันไร้ขอบเขต การก้าวข้ามจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่งคือ การตื่นขึ้นจากความฝันสู่ความจริงใหม่ทั้งหมด เมื่อปัญญาญาณอยู่เหนือปัญญาคิด ความพยายามที่จะใช้จิตคิดหรือสติปัญญาเชิงเหตุผล เพื่อไขว่คว้าความจริงทางจิตวิญญาณนั้น เป็นดั่งการคั้นทรายเพื่อเอาเนย แม้จะใช้เวลาหลายพันกัปก็ไม่อาจได้เนยแม้แต่เพียงหยดเดียว จิตคิดเป็นเครื่องมือที่งดงามสำหรับชีวิตประจำวัน แต่เมื่อมันพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่เหนือขอบเขตของมัน เช่น ความรักที่ไร้เงื่อนไข หรือการตายของอัตตา มันกลับกลายเป็นเครื่องมือกีดขวางเสียเอง การเปิดหัวใจไม่ใช่กระบวนการทางคิด แต่เป็นการก้าวข้ามพ้นขอบเขตของสติปัญญา ไปสู่ความจริงอีกระดับที่จิตคิดไม่อาจเข้าถึงได้ ชัยชนะแห่งการสิโรราบ หนทางสู่การพลิกจิตนั้นเรียบง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ มันคือการสิโรราบ แต่ไม่ใช่การยอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ หากคือการประกาศก้องชัยชนะและปัญญาญาณ เป็นการสิโรราบต่อความหวัง ความกลัว และการลงทุนลงแรงในความทุกข์ของเราเอง เมื่อเรามาถึงจุดที่ไม่ต้องการยึดเหนี่ยวสิ่งใดไว้อีกต่อไป เมื่อเราสูญเสียกลไกป้องกันตัวทั้งหมด ทั้งความกลัว ความไม่มั่นคง และความปรารถนา เราจะพบกับการเปิดออกอย่างฉับพลันของมิติแห่งจิตสำนึกที่กว้างใหญ่ไพศาล เราเพียงหยุดสร้างกำแพงแห่งความขัดแย้งในใจ และผ่อนคลายในสิ่งที่เป็น แล้วทุกสิ่งจะกลับกลายเป็นความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของมันเอง 2 วิธีสู่การเกิดใหม่ การพลิกจิตอย่างฉับพลันนี้สามารถเกิดขึ้นได้ผ่านสองแนวทางหลักณชั่ววินาทีนี้ คือ การปลดปล่อยทุกสรรพสิ่ง คือการปล่อยให้เรื่องราวสมมุติในจิตใจตายลง เราวางความทุกข์ ความยึดมั่น และความเพ้อฝันทั้งหมดลง แล้วก้าวออกจากโลกแห่งความลุ่มหลงนั้นในทันที การเกิดใหม่อย่างแท้จริง คือการระลึกว่าเราทุกคนเกิดใหม่ในทุกขณะ เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความตื่นตาตื่นใจราวกับทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลก เราสามารถแตกหักกับตัวตนเก่าได้หมดจด ราวกับว่าอดีตที่ผ่านมา เป็นเรื่องของใครอีกคนที่เราเคยรู้จักเมื่อนานมาแล้ว ดังกล่าวในสายปฏิบัติเซนที่ว่า สักวันหนึ่งเราต้องตายบนเบาะสมาธิ ซึ่งหมายถึงการตายของตัวตนเก่านั่นเอง แท้จริงแล้ว การตื่นรู้ไม่ใช่ความสำเร็จที่ต้องใช้เวลาเตรียมการหรือทักษะพิเศษ มันไม่เคยสายเกินไปสำหรับใคร เราเพียงแค่ผ่อนคลาย ปล่อยวางกลยุทธ์ทั้งปวงที่ไม่ได้ผล แล้วเราจะพบว่าตนเองได้เกิดใหม่ในชั่ววินาทีนั้น คนที่เคยบ่นเกี่ยวกับชีวิตได้หายไปแล้ว จักรวาลกำลังเปิดประตูนับไม่ถ้วนรอเราอยู่ เพียงแต่เราสิโรราบ เราจะพบว่าตนเองกำลังเริงระบำอยู่บนพื้นแห่งความรื่นรม ความรัก และปิติสุข อีกฟากฝั่งแห่งอิสรภาพนั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย มันคืออีกด้านของจิตเรานี่เองที่รอการพลิกกลับไปพบเจอ